สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง Tack มาแล้วจ่ะ เอาละฮะ ตอนนี้นะครับพี่แทคไม่ได้มานะฮะวันนี้ผมมาคนเดียวนะครับ ก็จะมาเดินดูของในงานนิดนึง แล้วปรากฏว่าพี่แทครู้ว่าจะมางานนี้ เขาเลยบอกว่าพี่หนึ่งครับ ผมฝากขอวาร์ปน้องๆที่อยู่ในงานนี้มาให้ด้วย นอกจากไม่มาแล้ว ผมบอกเลยว่ายังสร้างภาระให้กับผมด้วย แต่ว่าส่วนว่าจะได้อะไรยังไงนั้นหรือเปล่านะฮะไปติดตามกันได้นะครับ ส่วนผมจะมาในงานอะไรนั้นก็ติดตามได้เช่นกันนะครับ แต่ตอนนี้ขออนุญาตเดินเข้างานก่อนละกันเนาะ เอาละฮะแล้วตอนนี้ก็ได้ขึ้นมาอยู่ที่หน้างานเรียบร้อยนะครับสำหรับงานวันนี้ที่ผมจะมาก็เป็นงาน Commart นั่นเองนะฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยกำลังเล็งบาง item ไว้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูในงานกันครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง แต่ที่สำคัญเนี่ยไม่คิดไม่ฝันว่าจะต้องมาขอวาร์ปให้นะแต่ว่าเดี๋ยวก็จะทำให้เต็มที่นะครับเพื่อทั้งพี่แทคแล้วก็คุณผู้ชมด้วยนะฮะสำหรับสาวๆสวยๆในงาน Commart แต่ขอร้องอย่างเดียวอย่าแท็กเมียผมให้เห็นเด็ดขาดเพราะว่าถ้าเห็นแล้วเนี่ยครั้งหน้าเนี่ยรับรองว่าขอวาร์ปให้ไม่ได้แน่นอนอ่ะเดี๋ยวเราไปลุยกันในงานนะครับเอาละฮะแล้วตอนนี้ครับก็อย่างที่บอกไปครับว่าพี่แทคให้ขอวาร์ปครับซึ่งตอนนี้เราอยู่กับ พี่คนนี้ซึ่งดูพี่เขานั่งแบบว่า ไม่พร้อมอะไรทั้งนั้น
ทำไมอะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ มาจากรายการ Tackมาแล้วจ่ะ
อ๋อค่ะ
แล้วพี่แทคฝากบอกว่าให้ขอวาร์ปในงานให้หน่อยถ้าไม่รบกวนนะครับแล้วก็เพื่อเป็นการทำกุศลส่วนบุญให้กับพวกเราก็ รบกวนแจกวาร์ปนิดนึงครับมี
วาร์ปนะคะ Facebook นะคะ
ครับผม
วิชยาสิโนทบค่ะ WICHAYA นะคะแล้วก็
ส่วนทางด้าน IG
ZITONUS IG
IG
3ONUS ไลน์ก็ 3ONUS นะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ให้ได้ด้วยเหรอ
ได้ด้วย
โอเคงั้นคำถามก่อนจะไปนะครับโสดอยู่ไหมครับตอนนี้
โสดอยู่ค่ะ
อ่ะเรียบร้อยตามนั้นครับผมขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับตอนนี้ก็มาอยู่ในบูธที่ผมอยากจะมาแล้ววันนี้ก็ได้กับ MSI นะครับจะมาดูโน้ตบุ๊กไม่ก็เป็น PC พอดีผมมีโจทย์เรื่อง live stream ใหม่พี่
ครับพี่
ต้องออกนอกสถานที่ของทางด้าน MSI ก็มีทางด้านของ Gaming Gear ด้วย
มีครับผมมี
ซึ่งผมบอกเลยว่าผมยังไม่เคยลองผมจะมาลองในงานนี้หน่อยว่ามันเป็นยังไงบ้าง
ผมมีโน้ตบุ๊กตัวใหม่ และก็ gaming gear ที่วางอยู่ด้วยกันเลย
อ่ะงั้นไปดูกันครับตรงไหนครับ นี่ครับ
Dragon Shield
Dragon Shield
เป็น Dragon Shield Edition
อันนี้เป็น limited เลย
ต้องบอกว่าทั้งโลกนะพี่ณตอนนี้นะ อยู่ที่ประเทศไทย 15 เครื่องในงานนี้
อ๋ออยู่ที่ประเทศไทย15เครื่องด้วย
ใช่เดี๋ยวผมให้ดูสเปค ก็จะเป็น Mystic Light RGB นะครับ มี RGB ให้ตรงนี้ ในเรื่องของแบตนะครับ 99.9 วัตต์นะครับผมและที่สำคัญสำหรับเกมเมอร์หรือนักตัดต่อ หน้าจอสำคัญครับ มี refresh rate อยู่ที่ 300 Hz ที่สำคัญ CPU การ์ดจอแรงครับผม
แล้วตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับตอนนี้
ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 80,000 ต้นๆครับผม
ก็ไม่แพงถ้าเทียบกับคุณภาพ
ผมบอกเลยครับ ตอนนี้น่าจะเหลือไม่ถึง 4 ตัวในงาน
เฮ้ยงั้นผมเอา
2 วันนะ
จอง แล้วก็เมาส์นี่คือยังไงฮะ
เมาส์ตัวนี้ก็เป็น gaming gear ที่ตัวเริ่มต้นครับเป็น
ครับ
GM30 นะครับส่วนหูฟังตัวนี้เป็นรุ่นนิยมเป็น GH50 คือเสียงเนี่ยใสกิ้งเลยเหมือนแม่คะนิ้งหยดที่เชียงใหม่ ตัวนี้ข้อดีของเขาคือเวลาเล่นเกมที่หูฟังสามารถสั่นได้ด้วย
คืออะไรฮะ สั่นได้ด้วย
ใช่อย่างแบบพี่รัวปืนกลเลยปังบ้างหูพี่อืออย่างนี้เลยแต่ว่าสั่นพอเป็นพิธีพอให้ได้อรรถรสในการเล่นเกมไม่ใช่ว่าสั่นจนปวดหัวปวดหูไม่ใช่และที่สำคัญตัวนี้ปรับ 7.1 ได้ครับพี่
ปรับ 7.1 ได้อีก แล้วนอกจากนี้ในงานมีอะไรฮะ ถ้าเป็นแบบเดสก์ท็อป
โอ้ Desktop มีทั้ง Desktop Gaming Desktop ใช้งานทั่วไป
ขอดู desktop gaming หน่อยเผื่อสนใจตอนนี้
Desktop Gaming อันนี้ผมพาไปตัวเริ่มต้นเลย
ได้
ตัวเริ่มต้นในงานเลยแล้วกัน
ตัวเริ่มต้นในงานเป็นตัวนี้
ใช่โปรโมชั่นเนี่ยพี่ 20,990 บาท
แถมเก้าอี้
แถมเก้าอี้ gaming ตัวนี้พี่
ตัวที่ผมนั่ง
ใช่ที่พี่ประกอบวันนั้นเลย
อ๋อโอเค
เฮ้ยแต่รุ่นนี้เป็นรุ่นอัปเกรดจากตัวนั้นนะแต่เราไม่ได้เอามาขาย
อ๋อโอเคแต่ซื้อตัวนี้แล้วแถมเลย แล้วสเปคตัวนี้เป็นไงบ้าง
เป็น i5 9400F นะครับ แล้วก็การ์ดจอเป็น GTX 1650 Super
ขยับขึ้นมาอีกสักนิดอยากจะแบบเป็นสตรีมเมอร์เล่นเกมด้วย live stream ด้วย
stream ด้วยก็มีตัวนี้เป็น
ครับ
Infinite S ราคาอยู่ที่ 35,000นี้
ก็จะเป็น i5 การ์ดจอเป็น RTX 2060 Super
ใช่ครับพี่
RAM 16 Hard Disk 512 SSD แล้วก็มี
ครับ
Windows 10 ไปด้วย แถมเก้าอี้ก็เรียกว่าคุ้มเลยถ้าอยากจะเป็นสตรีมเมอร์ทีนี้หลายคนอาจจะสงสัยนิดนึงครับ พอดีตอนนี้เราอยู่ในงาน แต่พอเทปเราเนี่ยมันอาจจะหมดงานไปเรียบร้อยแล้วอันนี้สนใจสินค้านี่เราสามารถดูได้ทางไหนบ้างไหมฮะ
ครับผม ง่ายที่สุดครับพี่ก็คือ inbox มาหาเราที่ Facebook MSI Gaming Thailand นะครับ
ครับผมแล้วก็ได้ข่าวก็คือมีคีย์บอร์ดด้วยนะฮะ
ตัวนี้ก็เป็นตัวเริ่มต้นมีไฟ RGB ปรับแต่งได้ครับผม
ซึ่งผมบอกก่อนเลยว่าเป็น product ใหม่ที่ทาง MSI กำลังทำขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เดี๋ยวผมฝากเรื่องของโน้ตบุ๊กเดี๋ยวผมไปรูดเงินทิ้งไว้ก่อนมีโน้ตบุ๊กมีคีย์บอร์ดแล้วกันเอาด้วยครับ แล้วก็ทางด้านของหูฟังนี่ได้ข่าวผมไปดูในเพจมามีประมาณ3รุ่นผมเอาครบเลย3รุ่น
ลองกันทั้งบ้านเลย
ได้เดี๋ยวจะเอาไปให้ลูกด้วยเพราะว่ามีลูก2คนแล้วก็เมาส์ตัวหนึ่งนะครับขอบคุณมาก
ครับ ขอบคุณมากครับพี่ก็เดี๋ยวผมฝากอีกนิดนึง
ครับ
จริงแล้วสินค้า MSI ก็คือร้านค้าไอทีชั้นนำทั่วประเทศ
อ๋
มีทุกร้าน
อได้ครับโอเคก็เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเรารอของไปส่งที่บ้านแล้วกันแล้วเดี๋ยวแกะมาตอนเทปนี้นะครับมีเซอร์ไพรส์เดี๋ยวผมจะสั่งของเอาไปจับแจกด้วย
โห
โอเค
ร่วมลุ้นด้วย
วันนี้ก็ได้ประมาณนี้ขอบคุณพี่นูมากนะครับ ฝากส่งของด้วยนะฮะ
ได้เลยครับ
ได้ครับขอบคุณครับเอาละฮะวาร์ปที่2ของเราในงานชื่ออะไรครับแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ บิวค่ะ อยู่บูธแซนบิสนะคะ
โอเคน้องบิวครับแจกวาร์ปไปนิดนึงครับ Facebook IG
เฟซบุ๊กนะคะวรารัตน์มงคลทรงค่ะภาษาไทยเลยค่ะ IG นะคะ BRIW 3ตัวค่ะ
คำถามสุดท้ายก่อนไปครับโสดหรือเปล่า
โสดค่ะ
พี่แทคดูไว้นะ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ เอาละครับเพื่อพี่แทคเราทำได้ครับก็ขอวาร์ปอีกสักทีได้ไหมฮะ
เฟซบุ๊ก มุกสลินน่านสลอนค่ะ
ฮะ
MUKZALIN ค่ะ
อ๋อโอเคอ่ะแล้ว IG ครับ
IG ก็มุกสลินเหมือนกันค่ะ
อ๋อโอเคงั้น
ชื่อเหมือนกันเลย
คำถามก่อนจะจากไปครับโสดอยู่ไหมฮะ
แน่นอนค่ะว่าโสด
อุ้ยโอเคขอบคุณมากนะครับ
บ๊ายบายขอบคุณค่ะ
ครับ เอาละตอนนี้อยู่กับน้องสาวสุดที่รักอีกหนึ่งคนนะครับมาเจอกันในงานแจกวาร์ปหน่อย
ค่ะ แต่วาร์ปนะคะที่พลอยธีรดาค่ะ ก็คือ IG นะคะ ชื่อพลอยธีรดานะคะ คือ PLOYTHEERADAH ค่ะ แล้วก็
อ๋อ
Facebook นะคะพลอยธีรดาพิมพ์ไปแป๊บเดียวขึ้นเลย
ของแท้คนตามอีกคนนะ
คนตามประมาณ800,000 กว่าค่ะ
อันนี้เราสนิทกันลดให้หน่อยได้ไหมเหลือสัก700,000ได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้ห้ามลด
คำถามสุดท้ายก่อนจะจากไปนะฮะหลังจากได้วาร์ปแล้วโสดอยู่ไหมครับตอนนี้
ค่ะ ไม่บอกแล้วกันอยากรู้มาดูในเฟซเอง
อันนั้นแน่
ล่อเขาเรียกว่าล่อเหยื่อล่อเหยื่อ
อ๋อโอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ เอาละฮะตอนนี้ครับก็อยู่กับอีกหนึ่งคนนะฮะชื่ออะไรแนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อยุ้ยค่ะ
แจกวาร์ปนิดนึงครับตอนนี้
กมลวันยุ้ยค่ะ
แล้ว IG มีไหมฮะ
IG YUIIKRM ค่ะ
คำถามสุดท้ายก่อนจะจากกันไปครับโสดอยู่ป่ะฮะตอนนี้
ไม่โสดนะคะ
แต่ไปตามกันได้นะจ๊ะโอเคขอบคุณมากครับ
บ๊ายบายค่ะ
ครับเอาละครับตอนนี้หลังจากที่กลับมาจากงาน Commart ก็เป็นเวลาประมาณสักวัน2วันก็ได้รับกล่องอันนี้มาเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวจะไปหยิบมาให้ดูครับนี่ MSI เขาส่งมาให้เดี๋ยวเราจะมาเปิดดูกันว่าในกล่องเนี้ยมันได้อะไรมาบ้าง เอาละครับแกะมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนโอ้โหของอย่างเยอะฮะทีละอย่างก่อนนี่ Low Profile Keyboard เป็นทางด้านรุ่น GK50 ก็เป็น Mechanical Keyboard แล้วก็มีไฟด้วยสามารถปรับแสงสีได้ที่ทางด้านของ Dragon Center เดี๋ยวแกะให้ดู นี่ เป็นอย่างนี้ นี่ ค่อนข้างนุ่มมือสบายคีย์บอร์ดก็มาพร้อมสายถักอย่างดีเนาะมีสวิตช์มาให้เปลี่ยนอีก2อันด้วยคีย์บอร์ดได้มาแล้วอย่างต่อไปที่จะเอามา นี่นะครับเห็นเขาบอกว่ามันมีก็เลยไปซื้อมาเป็นรุ่นทางด้านเมาส์ GM50 ตรงนี้ก็บอกได้เลยว่าสามารถปรับพวกไฟได้เหมือนกันเสียงคลิก เข้ามือนะครับเข้ามือนี่อ่ะเมาส์ไปแล้วมีอะไรอีกที่สั่งมาครับนี่อันนี้เป็นหูฟังรุ่น DS502 นะครับก็มีพวก Volume Control มีไมค์ด้วยแล้วก็เป็นทางด้าน driver นะครับ40 mm สามารถ enhance เสียงเบสได้ด้วยนะเดี๋ยวเรามาแกะดูกันครับว่ารุ่นนี้เป็นยังไงนี่ครับเป็นอย่างนี้เลยครับ นี่เป็นอย่างนี้ ก็ลองใส่ดูครับว้า บอกเลยว่าใส่แล้วสบายหูนะครับไม่บีบไม่อะไรเลยแล้วก็มีตัวนี้มาอีก GH30 ก็เป็น Gaming Headset เหมือนกันนะครับอันนี้คืออย่างที่บอกสั่งมาให้ลูกด้วยนะฮะก็เลยสั่งมาทั้งหมดทุกรุ่นเลยไอตัวนี้เนี่ย เป็นแบบนี้ครับอันนี้มันมากับ Driver 40 มิลเหมือนกันแล้วก็เคเบิลช่องแจ็คเป็นตัว 3.5 นี่ นี่แล้วก็มีตัว control พวกเสียงไมค์จากตรงนี้ได้ด้วย ก็ถือว่าเจ๋งเป้งทีเดียวเชียว แล้วก็สุดท้ายครับ นี่เป็นทางด้านรุ่นท็อปสุด อันนี้ผมสั่งมาใช้เองนะ เป็น GS50 ตัวนี้เนี่ยมันเป็น 7.1 surround นะครับ แล้วก็สามารถ enhance bass ได้ก็คือเร่งเบสได้สายเป็นสายถัก ตรงหูฟังข้างๆก็เป็น RGB ด้วย เดี๋ยวแกะให้ดูรุ่นนี้ นี่ฮะท่านผู้ชมทุกท่านมีให้ต่อไมโครโฟนตรงนี้นะครับ นี่ครับไมค์แถมมาให้เป็นอย่างนี้นะเดี๋ยวลองใส่หน่อย ไม่ได้หนักหูมากแล้วก็สบาย ค่อนข้างที่จะตัดเสียงรอบข้างข้างนอกได้ดีพอสมควรเลยนะครับ แล้วเขาก็แถมถุงผ้ามาให้ด้วยนะสำหรับรุ่นนี้แล้วนอกจากนั้นแล้วครับผมก็จะมีของมาแจกคุณผู้ชมในคลิปนี้ด้วยนะครับ อีกมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของปากกา เสื้อมีหมวกด้วย 2 อันนะครับ เป็นหมวกของทางด้าน MSI แล้วก็อันนี้เป็นแฟลชไดรฟ์แฟลชไดรฟ์น่ารักมาก รูปโลโก้ของเขานะครับ เป็นรูปโลโก้มังกร 2 อัน แล้วก็อันนี้เป็นที่เกาะจอเป็นตุ๊กตาน่ารักน่ารักนะครับ เสื้อมีทั้งหมด 2 ตัวอย่างที่บอก ก็เดี๋ยวจะทำการแจกกันครับ ก็ขออนุญาตนะครับ จับแจกเป็นอันนี้เลยละกัน เป็นทางด้านของหูฟัง MSI รุ่น DS502 ตัวนี้เลยนะครับ อันนี้เลยแจกเลยครับ วันนี้แจกหูฟังก่อนเป็นรางวัลใหญ่นะครับกติกาง่ายมากนะครับ เพียงคุณคอมเมนต์บอกมาว่าพี่แทคจะชอบผู้หญิงคนไหนที่ผมเปิดวาร์ปมากที่สุดและด้วยเหตุผลอะไรนะครับ ใครตอบโดนใจเรามากที่สุดรับไปเลยครับ หูฟังอันนี้นะครับ DS502 อันนี้นั่นเอง โอเค ส่วนของรางวัลที่เหลือนะครับ เดี๋ยวในคลิปหน้าเราก็จะมาแจกกันเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ช่อง Tack มาแล้วจ้า คลิปหน้านะครับ รวมถึงคลิปต่อๆไปก็อาจจะมีของรางวัลเป็นพวก gaming gear เล็กๆน้อยๆนะครับ มาให้แจกทุกคนด้วยที่ร่วมดูรายการกับเรา งั้นเดี๋ยวขออนุญาตนะฮะไปลองเมาส์กับคีย์บอร์ดใหม่ก่อนนะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้หนึ่งเมียป่วนลาไปก่อน สวัสดีครับ